สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาพูดเกี่ยวกับเรื่อง เข้าใจศาสตร์อย่างหนึ่งนะคะในเรื่องศาสตร์ของความคิด นะคะแล้วมันทำให้แบบว่าเฮ้ยชีวิตมันเปลี่ยนนะคะ ศาสตร์ในเรื่องของความคิดเนี่ยคือมันในเรื่องของอะไรได้บ้างบางคนนะคะใช้ชีวิตในรูปแบบแบบ เดิมๆฟังให้ดีนะคะคนบางคนใช้ชีวิตในรูปแบบแบบเดิมๆมันก็เลยทำให้ชีวิตเนี่ยได้ผลลัพธ์แบบเดิมๆจำเจคือไม่มีอะไรที่แบบมัน พัฒนาขึ้นหรือไม่มีอะไรที่แบบมันก้าวหน้าออกไปนึกภาพออกเปล่าเราบางคนก็ใช้ชีวิตแบบเรื่อยเปื่อยไม่มีเป้าหมายไม่มีแพลนชีวิตไม่มีอะไรที่รู้สึกว่าเฮ้ย เราจะทำแล้วแบบว่าให้แบบ ชีวิตที่เป็นอยู่มันก้าวกระโดดไปอีกขั้นหรือ มันมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่แบบดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางคนใช้ชีวิตแบบเรื่อยเปื่อยซึ่ง คือ คนที่เขาไม่คิด หรือคนที่เขาไม่มีเป้าหมายเนี่ยเขาจะใช้ชีวิตที่แบบ ไปวันๆแล้วก็คือมองแค่จุดเนี้ย ไปแค่จุดข้างหน้าแต่เขาจะไม่มองเหมือนกับว่าจากจุดเนี้ย อีกแบบ2ปี3ปีข้างหน้าคือฉันจะต้องเป็นอย่างงั้นฉันจะต้องเป็นอย่างงี้ฉันจะต้องเฮ้ยไปถึงจุดนั้นนะไปถึงจุดนี้นะอะไรอย่างเงี้ยคนจะไม่ค่อยได้มองนะคะทีนี้ศาสตร์ในเรื่องของความคิดเนี่ยมันให้ผลกับชีวิตสูงมากยังไงคือเหมือนกับว่าถ้าเรามีเป้าหมายแล้วเราคิดว่าเฮ้ยเราอยากจะไปอีกจุดหนึ่งถูกต้องไหมคะแล้วเราก็คิดทุกวันว่าเราจะทำยังไงให้ตัวเราอะไปถึงจุดนั้นให้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความที่ ระหว่างทางที่เราจะเดินไปอะค่ะถึงอีกจุดหนึ่งอะมันจะทำให้เราคิดหาวิธีที่ เราจะทำยังไงให้เราเดินถึงเป้าหมายได้แบบไวขึ้นเพราะฉะนั้นน่ะค่ะมันอยู่ที่แบบความคิดหมดเลยนะคะยิ่งถ้าเราแบบว่าเฮ้ยคิดมันบ่อยๆหรือหาวิธีการกับมันบ่อยๆแน่นอนมันจะไม่ย่ำอยู่กับที่นะคะมันจะมีทางให้เราไปต่อมันจะมีทางให้เราเดิน ต่อไปเรื่อยๆวันเนี้ยโอเคเราคิดไม่ออกเราตัน เราก็พยายามที่จะคิดหาวิธีที่ ทำยังไงมันถึงจะมีทางไปต่อคือระหว่างเดินทางอะมันก็จะมีทางที่แบบให้เราเดินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นน่ะค่ะคือศาสตร์ของความคิดเนี่ยมันมีผลกับชีวิตมากๆนะคะมีผลกับชีวิตมากๆเพราะฉะนั้นนะคะอะไรที่แบบว่าเฮ้ยมันเป็นเป้าหมายหรือมันเป็นความฝันหรือมันเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่แบบเฮ้ยเราคิดแล้วอยากให้ชีวิตเราเปลี่ยนอะ เราก็จงคิดกับมันบ่อยๆนะคะฝึกสมองให้มันคิดบ่อยๆให้มันคิดทุกวันอย่าให้มันว่างแบบว่าเฮ้ยว่างกูจะแบบว่าเล่นเฟซบุ๊กเรื่อยเปื่อยว่างกูแบบเฮ้ยกูจะเอฟของอย่างเดียวว่างแล้วกูแบบว่าเฮ้ยจะดูหนังฟังเพลงอะไรเรื่อยเปื่อยอะค่ะคือมันใช้ชีวิตที่แบบว่า เวลาที่มันเสียไปอะค่ะมันซื้อมาไม่ได้แล้วนึกภาพออกเปล่าเราควรเอาเวลาที่จะแบบว่าเฮ้ยเอามานั่งคิดดีกว่าไหมว่าทำยังไงให้แบบว่า เป้าหมายมันจะเดินไปข้างหน้าหรือทำยังไงให้แบบว่าสิ่งที่เป็นอยู่ณตอนเนี้ยคือแบบมันจะดีขึ้นเพราะฉะนั้นน่ะค่ะ สังคมนะคะกับที่เราอยู่ก็คือมีผลมากๆนะคะถ้าเราอยู่กับสังคมที่ เขาไปในรูปแบบเดียวกับเราอะหรือว่าสังคมที่เขาแบบ มีความคิดที่จะแบบว่าเฮ้ยเปลี่ยนชีวิตอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราเข้าไปคลุกคลีกับเขาบ่อยๆอะค่ะ เราจะได้ไอเดียเราจะได้ความคิดเราจะได้แรงผลักดันจากตรงนั้นนะคะ คือเยอะมากนะคะแล้วก็คือสูงมากนะคะแรงผลักดันตรงนั้นนะคะเพราะฉะนั้นน่ะค่ะก็อยากเอาเคล็ดลับดีๆนะคะมาบอกกันว่า ในเรื่องของความคิดนะคะถ้าเราคิดอะไรบ่อยๆนะคะแล้วเราปรารถนาอะไรบ่อยๆนะคะให้เราคิดบ่อยๆคิดย้ำๆคิดเสมอๆนะคะแล้วลงมือทำกับมันนะคะเชื่อว่าเราอะวันใดวันหนึ่งนะคะเราจะต้องไปถึงฝันที่แบบ ตามที่เราแบบอยากจะได้นะคะแล้วก็ฝันตามที่เราแบบอยากจะเป็นนะคะเพราะฉะนั้นฝากในเรื่องของศาสตร์ของความคิดนะคะย้ำคิดลงมือทำย้ำคิดลงมือทำนะคะคิดบ่อยๆฝึกสมองเยอะๆนะคะแล้วสมองเราอะมันจะแบบโฟลว์อะคือจะพูดยังไงดีสมองคนเราเวลาที่แบบเฮ้ยวันที่เราตันแล้วเราคิดวันนี้เราอาจจะคิดไม่ออกเราอาจจะยังมองไม่เห็นทางแต่ถ้าเราไปอยู่ในสังคมที่เขาผลักดันกันอยู่ในสังคมที่เขามีเป้าหมายเหมือนเราอะค่ะแล้วเขาเวลาที่เราติดเราก็ปรึกษาเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะว่าแบบว่า ของเราตรงเนี้ยที่แบบ เราเป็นอย่างเงี้ยแล้วเราแบบอยากจะเดินไปอย่างเงี้ยคือเราควรที่จะต้องทำยังไงดีหรือเราควรที่จะอะไรดีเราก็ปรึกษาเขานะคะคำบางคำที่เขาพูดมาหรือการให้คำปรึกษาเนี่ยมันอาจจะเป็นทางที่จะทำให้เราเนี่ยมองเห็นนะคะทางที่เราจะไปต่อได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะกำลังจะบอกว่าสังคมนะคะที่เราคลุกคลีอยู่เป็นยังไง เรานะคะ ก็จะเป็นแบบนั้นนะคะแล้วก็ความคิดที่เราคิดอยู่ในปัจจุบันนะคะถ้าเรามุ่งหมายไปที่อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราไม่เปลี่ยนแปลงมันน่ะหรือแบบไม่เบื่อกับมันนะคะแล้วก็คิดถึงมันอยู่แบบตลอดเวลานึกภาพออกเปล่าเหมือนวันเนี้ยเราตั้งใจจะทำอะไรสักอย่างแล้วแบบเราล้มนึกภาพออกเปล่าเราล้มแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยใจมันฝ่ออะพอใจมันฝ่อแล้วเรารู้สึกแบบเราถอยอะแล้วเราก็ทิ้งความฝันนั้นน่ะทำไมเราไม่ลุกขึ้นมาแล้วเราก็บอกโอเควันเนี้ยแม่งยังไม่ได้คือมันไม่เป็นอะไรแต่มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยมันไม่มีทางโอเควันเนี้ย ฉันอาจจะเดินแบบผิดวิธีฉันอาจจะยังไม่รู้แบบวิธีไปแต่ฉันก็คือเป้าหมายฉันยังคงที่เป้าหมายฉันยังเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ให้เรานะคะรวบรวมแล้วก็คือลุกขึ้นมาแล้วก็ทำต่อไปนะคะทำต่อไปเถอะค่ะลงมือทำแล้วก็คิดแล้วก็ลงมือทำคิดลงมือทำบ่อยๆอะเดี๋ยวมันก็จะไปถึงเอง นะคะวันนี้นะคะก็มาฝากไอเดียดีๆนะคะเผื่อเพื่อนๆแบบ จะได้อะไรมุมมองจากตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะกำลังบอกว่าการที่เราฝึกสมองทุกวันในการคิดในการลงมือทำนะคะมันจะทำให้เราแบบ โอเคมองเห็นทางที่ไปต่อโอเคเราจะเดินไกลขึ้นกว่าเดิมโอเคเปล่าต่อให้เราแบบว่าเฮ้ยเราจะเดินเหมือนเดินทรงกลมอะเราจะแบบว่าไม่ได้ก้าวกระโดดเลยหรือเราไม่ได้แบบว่าเฮ้ยกระโดดข้ามไปเลยเพราะบางคนอาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้นแค่เราเดินกลมๆอะวงจงกรมอะค่ะเหมือนเดินจงกรมเราเดินช้าๆแต่อย่างน้อยมันก็ได้เดินนะคะโอเคค่ะวันนี้นะคะไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ